สวัสดีครับทุกคน เจอกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับก็วันเสาร์นะครับ ผมก็จะ ไปนอนในป่านะครับทุกคน ผมอยู่ใต้ต้นตองตึงนะครับ อยู่ในป่าชุมชนนะครับ แห่งหนึ่งนะครับ ทางภาคเหนือนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะทำที่นอนตรงนี้นะ มีต้นไม้2ต้นตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะ โอเค เดี๋ยวผมไปตั้งแคมป์ไว้ก่อนนะครับ ไปดูกันเลยครับผม นี่นะครับ นี้ ครับทุกคน ต้นไม้ตรงนี้นะครับ ก็ ตรงนี้อีกผมจะทำที่พักตรงนี้นะครับ โอเคนะครับผม ไปดูกันเลยนะครับทุกคน โอเคนะครับ ก็ วันนี้นะครับผมก็จะ นอนเปลนะครับทุกคน โอเคนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ ผมผูก ผ้ายางก็ จะเสร็จแล้วนะครับ ให้ดูมุมนี้นะ ผมจะนอนเปลนะ เพราะว่าผมเป็นคนชอบนอนเปลนะ กล้วยก่อน คือจุดที่ผมอยู่นะฮะ ผมอยู่บนดอยนะ บนดอยแล้วก็เป็นป่าชุมชนนะครับ ข้างล่างเนี่ยมันเป็นถนน นะครับ มันก็ไม่ใกล้นะครับ แต่ว่ามันเสียงมันก้องมากเลยนะ คือช่วงนี้ช่วงข้าวโพดนะครับ ชาวบ้านกำลัง หักข้าวโพดแล้วก็ส่งไปโรงงานนะครับ มันก็เลยทำให้ เสียงรถดังมากนะเพื่อนๆนะ นี่เป็นกระเป๋านะครับ ก็ง่ายดีนะครับ ก็ มันเบาดีนะครับ ใส่ถุงเอา ผมก็จะเก็บไว้แถวนี้นะ ไปที่นอนกัน นะครับ ก็นี่ฮะ ที่นอนผมเสร็จแล้วนะครับ ทางเหนือเรียกไม้เกี้ยนะครับ ก็จุดเลย ก่อไฟ นะครับ จะอุ่นต้มไว้นี่นะ โอ้น้ำเดือดแล้ว ผมมีเก้าอี้มาด้วยนะเพื่อนๆนี่เป็นเก้าอี้สำหรับปิกนิกนะครับ มาพับได้นะดู พับได้นะ ถ้า เพื่อนๆหรือ FC ท่านใดสนใจก็สอบถามได้นะครับเนาะ สามารถเอาไปไหนก็ได้นะครับ นี่ฮะเสียบอย่างนี้นะครับ แล้วก็วางลง นะครับนั่งได้เลยนะ โอ้ ไม่ดูนะครับจะจับไม่หมดเลยนะ โอ้เดือดแล้วนะ ข้าวเดือดแล้วเพื่อนๆมันเดือดแล้วทุกคน ขอเคลียร์หน่อยนะ ว้าว ว้าวสุกแล้วนะครับเพื่อนๆผมได้กินข้าวแล้วนะ นะครับก็ เคารพสถานที่นะครับทุกคน เดี๋ยวกินข้าวกันนะทุกคน อร่อย อร่อยมาก ก็เดี๋ยวผมขอตัว กินข้าวก่อนนะครับ วันนี้ทำเป็น ยำปลากระป๋องนะครับไม่ได้ใส่อะไรเยอะ นะครับ อร่อย อร่อยมากอ่ะ โอเคนะครับเพื่อนๆก็ตอนนี้ก็ผมก็กินข้าวเย็นแล้วนะครับเดี๋ยว จะ เตรียมตัวนะครับพักผ่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับผม เจอกันอีกทีครับ